โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ ตัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมหิสการเรหิยถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโนภันเตภควาสุจิระปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสการเรทุคตะปันนาการภูเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคณมการังกะโรมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หันธรรมยังพุทธาภิถุติงกะโรมะเส โยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควา โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรามณิงปะชังสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสจิกตวาปเวเทสิ โยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณัง สาถังสัพยัญชนะเกวลปริปุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเส สิ ตามหังภควันตังอภิปูชยามิ ตามหังภควันตังศิรสานามามิ หันธรรมยังธัมมาภิถุติงกโรมะเส โยโสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิ ตามหังธัมมังอภิปูชยามิ ตามหังธัมมังศิรสานามามิ หันธรรมยังสังฆาภิถุติงกโรมะเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะ ตมหังสังฆังอภิปูชยามิ ตมหังสังฆังศิรสานามามิ
หันธรรมยังรัตนัตยัปปนามคาถาโยเจวะ สังเวคะปริกิตนะปาถันจะพะนามเส พุทโธสุสุโธ
กรุณามหันนโว โยจันตสุทัพภรยานโลจโน โลกัสสปาปูปกิเลสคาตโก วันทามิพุทธังอหมาทะเรนตัง ธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัทุโน โยมัคคปากามตเพทพินนโก โลกุตโรโยจตทัตถทีปโน วันทามิธัมมังอหมาทะเรนตัง สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต โยทิฏฐสันโตสุขตานุโพธโก โลลัปปะหิโนอริโยสุเมธโส วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง อิเจวะเมกันตพิปูชนัยยกัง วัตถุตยังวันทยตาภิสังขตัง ปุญญังมยายังมะมะสัพพุปัทวา มาโหนตุเวตัสสะปภาวสิทธิยา อิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพพานิโกสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต มะยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยามปิฉังนะละภติตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ไสยถีทาง รูปูปาทานขันโท เวทนุปาทานขันโท สัญญูปาทานขันโท สังขารูปาทานขันโท วิญญาณูปาทานขันโท เยสังปริญญายะ ทารมาโนโสภควา เอวังพาหุลังสาวเกวิเนติ เอวังภาคาจะปนัสสะภะคะวะโตสาวเกสุอนุสาสนี พาหุลาปวัตตติ รูปังอนิจจัง เวทนาอนิจจา สัญญาอนิจจา สังขาราอนิจจา วิญญาณังอนิจจัง รูปังอนัตตา เวทนาอนัตตา สัญญาอนัตตา สังขาราอนัตตา วิญญาณังอนัตตา สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพธัมมาอนัตตาติ เตมะยัง โอตินนามหชาติยาชรามรเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ทุกโขตินาทุกขปเรตา
อเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ อันตกิริยา ปัญญาเยถาติ จิระปรินิพพุตัมปิตังภควันตังสรณังคตา ธัมมันจะสังฆัญจะ ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยะถาสติยะถาพลัง มนสิกโรมะอนุปติปัชฌามะ สาสาโนปฏิปติ อิมัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ อันตกิริยายะ สังวัตตุ
หันธมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทวิหารมันตะเล เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุไนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต
หันธรรมยังอภินหปัจจเวคณะปาถังพระนามเส ชาราธัมโมหิชารังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา ยังไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจด้วยกันหมดทั้งสิ้น กัมมัสสะโกหิกัมมทายาโท เรามีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม กัมมโยนิกัมมพันธุ มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารโน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ เราทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่วก็ตาม ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา